นี่วันวันมงคลด้วยวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา วิชาจารณสัมปันโนสุขโต กวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสานังพุทโธ สาธุ ด้วย จาตังเวทิตาโพวินโยหิติ ต่อไประลึกถึงคุณพระสงฆ์วะโต วะกะสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปอาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตัง มองที่หลวงปู่ครูบา ครูบามหาเถร ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายในพระพุทธศาสนา ขอหลวงปู่ ครูบามหาเถร ไว้ขวาก็ได้ไว้ซ้ายก็ได้นะอ่า ส่วนดอกไม้ก็ถวายที่หน้าพระเลย สาธุมาผู้รวดรวดน้ำ แนะนำ แนะนำแนะนำ อ่า กรวดน้ำ ใช้ ขา ไม่ค่อยดีก็นั่งบนเก้าอี้ได้นะ
ปิดทองได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังยังไม่ปิด
อ๋อ ยังไม่ปิด อ๋อ ยังไม่ปิด ยังไม่ปิด
ปิดแล้วก็แล้วไปแต่ว่า แต่มากรวดน้ำก่อนเออ
ค่ะ
เออตอนนี้กินเป็นบุญแล้วเดี๋ยวบุญจะรั่ว เออไว้เอาไว้นานไม่ได้
ท่านไม่สะดวกท่านนั่งข้างบนได้นะคะท่านไหนที่ไม่สะดวกเชิญข้างบนได้
เออ เอาเอาน้ำยาน้ำยาน้ำยานะเออ
ฟังแล้วล้น <laughs> เยอะ
เดี๋ยวจะให้ปิดทองเดี๋ยวเรากรวดน้ำก่อน บางทีเขา คนที่ใหญ่ใจอุทิศบุญนะ ยะถาวาริวะโรโควินัสสตุมาเตปัตวันตรายโยสุขัง พระลังมาสัพพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยเสปะทะวิโปกเรปิเสเคสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมตติสุนังกายะกัมมังวาจากัมมังปะทะกินังปะทะกินังมะอันตเถ ปะทักขิเน วินาศสันตุกเตสิกเตสิกิงลาคเตสิกเตสิอภิตังชานามิชานามิตังนาสาธัมมนาสาสังฆนาสาสัพพะข้อทั้งหลายวินาศสันตุกเตสิกเตสิกิงลานาคเตสิกเตสิกิงลานาคเตสิกเตสิอหัมมิตังชานามิชานามิอายุวโนสุขัง
เบิร์ด ให้เคาะนานๆหน่อย
อายุวันโนสุขังพระลังพระวันตุสัพพมังคลาลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธรรมาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีพระวันตุเต โอ้ อ่า อ่าบารมีหลวงปู่นะ สุขังลาภวันตุสุขังลาภสุขังลาพังพระวันตุอายุวันโนสุขังพระลัง อ่าสุขังลาพังสุขังสุขังสุขังลาพังสุขัง ใช้เสียงกลองนี้ สื่อไปถึงเจ้าราชวงศ์เจ้าเมืองพระมหาเถรานุเถระเทพบุตรเทวดาและญาติโยมที่ได้ร่วมสร้างธรรมสืบธรรมมาจนถึงรุ่นเราปัจจุบัน กว่าสองร้อยกว่าปีและตลอดจนถึงส่ง บุญนี้ผ่านเสียงกลองไปถึงทุกดวงวิญญาณเป็นญาติพี่น้องของท่านทั้งหลายผู้มีพระคุณของทุกท่านที่ล่วงลับไปแล้วไม่ได้มีโอกาสมาเช่นนี้ก็ขอให้ได้รับบุญรับกุศลแห่งการถวายธรรมทานนี้ ดวงวิญญาณไหนที่ยังไม่ได้ไปเกิดก็ขอให้ได้ไปเกิดในสุคติภพสุคติภูมิได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้มีโอกาสฟังธรรมเห็นธรรมปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมสืบไปและหากว่าดวงวิญญาณทั้งหลายที่กล่าวมาทั้งหมดได้รับบุญรับกุศลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ได้มาอำนวยพรอำนวยโชคร่วมอนุโมทนาบุญให้กับญาติโยมทุกท่านทุกคน และบุคคลอันเป็นที่รักของท่านทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านที่ทำงานหรือที่อื่นๆขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีโอกาสบรรลุธรรมตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามมุ่งมั่นปรารถนา
ถ้าสามปีสามปีมันก็เป็นอะไร ได้กิน
และหลวงปู่ ครูบามหาเถร เป็นที่พึ่ง ของข้าพเจ้าทั้งหลายครูบามหาเถร ได้เมตตา ปกปักรักษา